สวัสดีครับ เอฟ ซี พ่อใหญ่หวาด ทุกทุกท่านนะครับ ครับเมื่อนี้พ่อใหญ่หวาดนอนทุ่งกะสี่เรียนเชิญ เอฟ ซี มารู้จักกับตำบลเก่ากอยอำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ซึ่งตำบลเก่ากอยนี่ก็เป็น ชุมชนที่น่าอยู่นะครับตำบลที่มีเศรษฐกิจส่วนมากก็เป็น เกษตรกรนั่นแหละนะครับสำหรับตำบลเก่ากอยก็ได้ เกษตรกรเฮ็ดอ้อยเฮ็ดนา นะครับรายได้ แต่ว่าเพิ่นก็มีรายได้เสริม คือธนาคารขยะนี่แหละ ที่พ่อใหญ่หวาดนอนทุ่งก็เคยลงไปแล้วนะครับตั้งแต่ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับที่เพิ่นเฮ็ดขยะมานะครับเนาะ ครับที่แรกก็มีการซื้อขายขยะกัน หมู่บ้านเดียวนะครับ แล้วก็ซื้อไปซื้อมากก็เป็นหูบสิเป็นเก้านั่นละนะครับคือตำบลเก่ากอยนี่สิบสามหมู่บ้าน สิบสามหมู่บ้านนี่ก็มีการหมุนเวียนซื้อนะครับอาทิตย์นี้ก็ซื้อหมู่นี่อาทิตย์นี้ก็ซื้อหมู่นี่นะครับเป็นเงินสะสมหมุนเวียน แล้วก็มีคณะกรรมการ มีประธาน มีคณะกรรมการมีเหรัญญิก แล้วก็ ไปเก็บคัดแยกขยะนี่ก็ มีรายได้วะรายวันคือกันนะครับสำหรับกรรมการคัดแยกรายวันนะครับ คัดแยกขยะขยะแห้งขยะเปียกขยะ ราคาหนึ่งราคาหนึ่งก็คือว่าง่ายๆคันเป็นขยะก็แม่นวัสดุเหลือใส่นั่นละที่เฮาบ่ใส่นั่นละ จังได้เอามา ขายนะครับอันเหลือใส่บ่แม่นผ้าห่มขาดคือว่านั่นละ <laughs> ก็เป็นโลหะนั่นละเนาะครับจังได้เอามา ขึ้นกิโลขายขึ้นตาชั่งขายเนาะครับ สำหรับสมาชิกที่มาขายขยะนี่เนาะครับ ก็ เฮ็ดฌาปนกิจพร้อม เฮ็ดฌาปนกิจพร้อมพระฌาปนกิจเบิดตำบลเลยนะครับ ที่เพิ่นเฮ็ดกันมาแล้วก็ แบ่งจ่ายหมุนเวียนกันคือว่านั่นล่ะเนาะครับฌาปนกิจก็ คือเอาชีวิตเป็นเดิมพัน <laughs> ก็บ่มีผู้ใดหรอกล่ะว่าผู้สิบ่ตายก็ได้เนาะครับเนาะคันฮอดมือนั้นมากก็คิดว่าก็ ดีกว่าเก่าแน่ที่มีรายได้ จากฌาปนกิจขยะนี่แหละเนาะครับแล้วก็ มีปันผลให้พร้อมนะครับคือก็ต้องร่วมด้วยช่วยกัน หลายๆคนนั่นแหละครับคันหลายคนเฮ็ดกรรมการเลือกคัดซอยกันก็แล้วเร็วได้ขยะมาแต่หลายหม่องหลายทีเอามากก็เป็นสินค้า ที่ โอท็อปคือกันเนาะครับสำหรับขยะนี่ก็เป็น รายได้เสริมของตำบลเก่ากอยเนาะครับเนาะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นผลงานของทางเทศบาลเพิ่นพุละตั้งแต่กี่ตะกอนก็บ่มีหรอก <laughs> บ้านเพิ่นเฮ็ดออกมาก็พอบ้านตะพานเมืองเพิ่นก็ให้ความร่วมมือ ตลอดทั้งชาวบ้านพีละเนาะครับเนาะพากันขนกันแก่มาขาย สำหรับกองทุนขยะนี่ก็ ที่จัดตั้งกันมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ จัดซื้อกันมาจัดตั้งกันมานะครับก็ได้เงินหมุนเวียนเงินสะสมหมุนเวียน เดี๋ยวนี้ก็เป็นระยะเวลา สามปีกว่าๆเกือบสี่สี่ปีพละนะครับ ก็เป็นเงิน เกือบสี่สี่แสนกว่าๆแล้วนะครับที่เงินสะสม เก็บไว้จากไร่ ผลลัพธ์จาก ขยะนี่แหละนะครับเนาะครับนี่แหละนะครับก็คือ การ ขนขวายการขุดการเคลียร์
ฌาปนกิจนะครับ คุณแม่เพิ่นก็ ใส่รถเข็นมานะครับ ขยะมีประโยชน์ จะเป็นนะครับ เป็น ฌาปนกิจที่ ทางเทศบาลเพิ่นตั้งขึ้นมา ขยะมีคุณค่านะครับคุ้มครอง แต่ละครอบครัว ชุมชน ดำเนินการ ทางเทศบาล ซอย ชุมชนของทางบ้านทุ่งกุลาพัฒนานะครับหมู่สิบเอ็ด ตำบลเก่ากลอย ก็จะเป็น โครงการ มีการซื้อขยะและคัดแยก นะครับ คณะกรรมการหรือว่าทีมงานคัดแยกบ่ว่าจะเป็นพลาสติกขวด คัดแยกออก
นั่งนั่งพวกเลี้ยงควายเพิ่นว่าจะใช้บุญมันบ่ ควายซุ่มใหม่ๆเห็นเอาไว้ใส่ได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นเอาไว้จะใช้บุญ
โลโก้นะครับของ ธนาคารขยะ ครับ พ่อแม่พี่น้องในชุมชนก็ทยอยมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับอ่ะ จะใส่รถเข็นมา ครับ หรือว่ารถขยะนะครับจากชุมชนนะครับ มันหน่อยลงนะครับ นั่นก็ขยะที่ ขายได้นะครับเพิ่นก็นำมาขาย เดือนละครั้งนะครับ ทุกๆวันที่นะครับ สิบเก้าของเดือนนะครับ
สำหรับกองทุนขยะนี่ก็หมู่บ้านทุ่งกุลาพัฒนานี่ก็ซื้อเดือนละครั้งนะครับ สิบสาม หมู่บ้านของตำบลเก่ากอยนี่ก็ ก็หมุนเวียนกันถือเดือนถือเดือนละหมู่บ้านนั่นแหละเนาะครับเนาะก็ซื้อกันมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็สิเป็นเวลาประมาณสาม เกือบสิสี่ปีแล้วเนาะครับซื้อกันมาก็ มีเงินหมุนเวียนเงินสะสม เม็ดเงินอยู่เดียวนี้ก็ ประมาณสี่แสนกว่าๆนะครับโอ้บ่ธรรมดาคือกันเนาะครับเนาะ ก็คือว่านั่นแหละหูจักผันหูจักหมุนก็เป็นเงินได้นะครับ ครับสำหรับคลิปคลิปนี้พ่อใหญ่หวาดก็ ขอโค้งขออวยซ้ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะไว้พอกันคลิปหน้าเด้อสำหรับมื้อนี้ก็คลิปนี้ก็สวัสดีครับ